สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิจิตรา บุญบัว รหัสนิสิต 67090282 ลำดับที่ 17 ค่ะ วันนี้จะมาทำการสร้าง phase diagram of pharmaceutical gel Tiger Balm and Vicks VapoRub กันนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่การหา reference ค่ะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 4 reference นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ reference แรกเลยค่ะ ทำการคัดลอกค่ะ วางค้นหาค่ะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ จะเจอคำว่า Open File PDF นะคะ ให้เรากดค่ะ เพื่อทำการดาวน์โหลดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น reference แรกของเราค่ะ ต่อไป reference ที่ 2 ของเรานะคะ ให้เราทำการคัดลอกค่ะ กดวางค่ะ แล้วก็คลิกลิงก์แรกที่ขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ทำการ Open File PDF เหมือนเดิมค่ะ เพื่อทำการดาวน์โหลด อันนี้ก็จะเป็น reference ที่ 2 ของเรานะคะ ต่อไปค่ะทำการหา reference ที่ 3 ต่อเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะทำการคัดลอกเหมือนเดิมจนถึง reference ที่ 4 เลยค่ะ กดวางค้นหาค่ะ ให้เรากดบทความทางการศึกษาเกี่ยวกับนะคะ แล้วกดลิงก์แรกค่ะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ อันนี้คือ reference ที่ 3 ของเราค่ะ ต่อมา reference สุดท้ายของเรานะคะ ให้เราทำการกดคัดลอกค่ะ และทำการค้นหาเหมือน3 reference ที่ผ่านมาเลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ เราจะเจอคำว่า Open File PDF ค่ะ ให้เรากดเหมือนเดิมค่ะ เพื่อทำการดาวน์โหลดนะคะ เราจะได้ reference ทั้งหมด 4 reference นะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปเข้า Microsoft Excel กันนะคะ ซึ่งเราก็จะเตรียมค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ช่อง E24 นะคะ เราจะพิมพ์สูตรดังนี้ค่ะ เพื่อทำการคำนวณหาเศษส่วนโมลของสารการบูรนะคะ เราจะพิมพ์สูตรเท่ากับ1ลบ D24 ค่ะ ซึ่งได้พิมพ์ไว้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราทำการถ่ายทอดคำสั่งลงมานะคะ ก็จะได้ค่านี้ออกมาค่ะ ต่อมาในช่อง F24 นะคะ เราจะทำการคำนวณหาจุดเยือกแข็งของสารเมนทอลและเกล็ดสะระแหน่นะคะ ซึ่งเราจะใช้สูตรตามนี้ค่ะ จะเป็นสูตรเท่ากับ 1 หารด้วยวงเล็บเปิด 2 ครั้ง 1 หารด้วยดอลลาร์ d ดอลลาร์13 วงเล็บปิด ลบดอลลาร์เปิดดอลลาร์เปิด 7.314 หารด้วยวงเล็บเปิดดอลลาร์ e ดอลลาร์13 คูณด้วย 1,000 วงเล็บปิด 2 ครั้ง คูณด้วย ln d วงเล็บเปิด d 24 แล้วก็วงเล็บปิด 3 ครั้งนะคะ ก็จะได้ค่านี้ออกมาค่ะ ให้เราทำการถ่ายทอดคำสั่งลงมาเช่นกันค่ะ ก็จะได้ค่าดังนี้นะคะ จากนั้นเราจะไปทำการเปลี่ยนจุดทศนิยมให้เหลือแค่ 1 ตำแหน่งนะคะ ก็จะเป็นตามนี้ค่ะ ต่อมานะคะในช่อง G24 ค่ะ เราจะเป็นการคำนวณหาจุดเยือกแข็งของสารการบูรนะคะ เราจะใช้สูตรดังนี้ค่ะ ซึ่งดิฉันได้พิมพ์ไว้แล้วนะคะ จะเป็นเท่ากับ 1 หารด้วยวงเล็บเปิด 2 ครั้ง 1 หารด้วยดอลลาร์ d ดอลลาร์14 วงเล็บปิด ลบด้วยวงเล็บเปิด 2 ครั้ง 8.314 แล้วก็หารด้วยวงเล็บเปิดดอลลาร์ e ดอลลาร์14 คูณด้วย 1,000 วงเล็บปิด 2 ครั้ง คูณด้วย ln วงเล็บเปิด e 24แล้วก็วงเล็บปิด 3 ครั้งค่ะ ก็จะได้ค่าดังนี้นะคะ จากนั้นให้เราทำการถ่ายทอดคำสั่งลงมาค่ะ ก็จะได้ค่าดังนี้ออกมานะคะ ต่อมาในช่อง H24 ค่ะ คือการเปลี่ยนอุณหภูมิจุดเยือกแข็งของสารเมนทอลค่ะ ก็จะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ เท่ากับ F24 ลบ 273.15 ค่ะ ก็จะได้ผลออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ให้เราถ่ายทอดคำสั่งลงไปเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเปลี่ยนจุดทศนิยมให้เหลือแค่1ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ค่าดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะในช่อง I24 ค่ะ คือการเปลี่ยนอุณหภูมิจุดเยือกแข็งของสารการบูรค่ะ เราจะใช้สูตรดังนี้ค่ะ ซึ่งได้พิมพ์ไว้แล้วก็คือเท่ากับ G24 ลบ 273.15 ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นดังนี้นะคะ ให้เราทำการถ่ายทอดคำสั่งลงมาค่ะ ก็จะได้ค่าลงมาตามนี้นะคะ เมื่อเราได้ค่าตามตารางครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ให้เราทำการเขียนกราฟนะคะ โดยแกน x คือ mole fraction of menthol และให้แกน y เป็นอุณหภูมินะอุณหภูมิองศาเซลเซียสนะคะ โดยแกน x โดยค่าแกน x นะคะ ในเส้นกราฟแรกนะคะ เราจะใช้ที่ A 27นะคะ ถึง A 34แล้วก็แกน y ก็คือช่อง C 24 C 27แล้วก็ C 37ค่ะ โดยให้เส้นกราฟนี้นะคะ เป็นจุดวงกลมกลวงสีแดง แล้วก็เส้นขอบสีแดงค่ะ ซึ่งเราได้ทำการอย่างนี้มาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะไปเพิ่มข้อมูลนะคะ โดยข้อมูลแรกที่เราจะเพิ่มนะคะ ก็คือค่าแกน x ใช่ไหมคะ ก็จะใช้เป็น a 27นะคะ ถึง a 34ค่ะ และค่าแกน y ของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นค่า d 27ถึง d 34เลยค่ะ ก็จะได้เป็นดังนี้ค่ะ ให้เรากดตกลงนะคะ จากนั้นให้เราจะมาทำการเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นเส้นกวงสีแดงค่ะ กดที่รูปแบบจัดส่วนรูปแบบที่เลือกนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นสีแดงนะคะ จากนั้นตัวเครื่องหมายของเราจะเป็นวงกลมนะคะ โดยให้ข้างในกวงค่ะ เป็นสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ออกมานะคะ ต่อไปค่ะ เลือกเพิ่มข้อมูลลงในกราฟที่เขียนได้จากข้อที่ 8 นะคะ เราก็จะกดที่เดิมค่ะ ดีไซน์แผนภูมิ แล้วก็เราจะมากดการเลือกข้อมูลของเรากันนะคะ ให้เราทำการเพิ่ม โดยให้ค่า x ของเรานะคะ คือช่อง d36 ถึง d44 ก็คือเศษส่วนโมลของสารเมนทอลค่ะ ก็จะเป็น d36 นะคะ ถึง d44 ค่ะ จากนั้นนะคะช่องแกน y ของเรานะคะ ก็จะเป็น h36 ถึง h34 ค่ะ h44 ค่ะ ขออภัย ทำการตกลงนะคะ แล้วเปลี่ยนให้เป็นเส้นสีน้ำเงินทั้งหมดค่ะ ให้เราไปที่รูปแบบค่ะ จัดรูปแบบที่เลือก ให้เราเติมสีฟ้านะคะ จากนั้นเส้นของเราก็จะเป็นสีฟ้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะได้ตามนี้ออกมานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเพิ่มข้อมูลลงในกราฟที่เขียนได้จากกราฟที่ 9 ของเรานะคะ โดยให้แกน x ของเราคือช่อง d24 ถึง d37 และแกน y ของเราเป็น i24 ถึง i37 ค่ะ ก็จะทำการคลิกที่เดิมนะคะ ดีไซน์แผนภูมิ เลือกข้อมูลค่ะ แล้วก็ทำการเพิ่มนะคะ โดยค่า x ของเราก็จะเป็น d24 ค่ะ ถึง d37 เลยนะคะ ส่วนค่า y ของเรานะคะ ก็คือ i24 ถึง i37 ค่ะ ให้เรากดตกลงค่ะ ก็จะได้ค่านี้ออกมานะคะ ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนสีให้เป็นสีเขียวนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการเพิ่มข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งเราได้ทำการเพิ่มไว้แล้วค่ะ แต่เราจะขยับจุดสีม่วงตรงนี้นะคะ ให้ตรงกึ่งกลางค่ะ แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับค่านี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างกราฟของเรานะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องเขียนไว้นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ normal temperature line เท่ากับ 25.0 ค่ะ แล้วก็มี electric line นะคะ ก็คือ 12.0 แล้วก็ eutectic line นะคะ 2.0 แล้วก็ เป็น eutectic point แล้วก็เป็น eutectic point ของเส้นสีแดงค่ะ ซึ่งเราจะทำมีทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ซึ่ง normal จะเป็นเส้นสีชมพูค่ะ eutectic line นะคะ 12.0 แล้วก็ eutectic point ของเส้นสีม่วงก็จะอยู่ดังนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็น Mel L แล้วก็ Cam S ค่ะ แล้วก็ Men S Cam L นะคะ ต่อมาเส้นปะสีแดงนะคะ eutectic line ของเราก็จะเท่ากับ 2.0 แล้วก็ eutectic point ของเราก็จะเป็นดังนี้ค่ะ จะเป็น solid MS Chem S นะคะ โดยที่ด้านบนของเรา liquid นะคะ ก็จะได้ Men L Cam L ค่ะ โดยที่อุณหภูมิ T ยก T ของเรานะคะ ก็จะได้ 36.6 ค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งฝั่งสองฝั่งด้วยเส้นสีฟ้านะคะ ก็คือ Menthol L แล้วก็ Menthol S ค่ะ ซึ่งกราฟของเรานะคะ ออกมาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือค่าทั้งหมดของเรานะคะ ที่เราได้หาไว้ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ